สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะครู Looktarn ค่ะ
ครูพินค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วย บ้านแสนสุขครูพินคะรู้ไหมคะบ้านคืออะไร
อะไรนะ
บ้านคือที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนนะคะ เป็นที่ให้ความรักความอบอุ่น
ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยช่วยป้องกันแสงแดดลมและก็ฝนและก็ยังเป็นสถานที่ที่ให้เราสมาชิกทุกคนได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะครู Looktarn นะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับห้องต่างๆ ภายในบ้านนะคะ รู้ไหมคะว่ามีห้องอะไรบ้างเอ่ยตามคุณครูไปเลยค่ะ ห้องที่หนึ่งนะคะ ห้องนอน bedroom ห้องนอนนะคะ ใช้สำหรับนอนพักผ่อนนะคะ จะประกอบไปด้วย เตียงนอน หมอน ผ้าห่ม ห้องที่สองนะคะ ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำนะคะใช้สำหรับอุจจาระ ปัสสาวะ แล้วก็ทำธุระส่วนตัวนะคะ จะประกอบไปด้วยชักโครกอ่างอาบน้ำ ฝักบัว ห้องที่3นะคะ ห้องครัว kitchen ห้องครัวนะคะมีไว้สำหรับประกอบอาหารนะคะ จะประกอบไปด้วย ช้อน จาน หม้อ เตาแก๊ส ตู้เย็นค่ะ ห้องที่4นะคะ ห้องนั่งเล่น living room ห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีไว้สำหรับนั่งเล่น ดูโทรทัศน์ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆของสมาชิกภายในบ้านนะคะ หรือว่าเอาไว้รับแขกเวลามีแขกมาเยี่ยมบ้านของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยโซฟา โต๊ะ โทรทัศน์เป็นต้นค่ะ ค่ะ เราสำรวจบ้านของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพบกับครูพินกันต่อเลยค่ะ
ค่ะเมื่อเด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับห้องต่างๆของบ้านเราแล้วนะคะต่อไปครูพินจะพาเด็กๆมาพับกระดาษให้เป็นรูปบ้านกันนะคะ ค่ะเด็กๆเอากระดาษที่คุณครูเตรียมให้นะคะขึ้นมานะคะแล้วมาพับพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ นะคะกระดาษนี้จะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะมีด้านทุกด้านเท่ากันนะคะให้นักเรียนพับครึ่งนะคะ พยายามให้มุมของกระดาษนะคะให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็รีดนะคะรีดให้เนียนนะคะให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วก็คลี่ออกมาค่ะ นักเรียนก็จะเห็นเส้นนะคะแล้วเราก็พับ เข้ามาหาที่เส้นเลยค่ะครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็รีดค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ รีดนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะพับนะคะครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะพยายามให้มุมแต่ละมุมเท่าๆกันนะคะ ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ นักเรียนคลี่ออกค่ะ แล้วก็จะเห็นเส้นเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนพับมา ครึ่งหนึ่งนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ กลับด้านทางนี้ก็ได้จะได้คล่องนะคะ จะได้พับง่ายขึ้น แล้วก็รีดให้เรียบนะคะ นักเรียนก็จะได้แล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาทำสามเหลี่ยมกันนะคะ นักเรียนใช้นิ้วชี้นะคะ กดลงไปแล้วก็ใช้นิ้วชี้ช่วยนะคะ แล้วก็รีดให้เนียนนะคะ ให้เรียบ ทั้งสองด้านเลยนะคะทำเหมือนกัน เราก็จะได้หลังคาบ้านแล้วนะคะ คราวนี้ให้เด็กกลับด้านค่ะ ทางนี้นะคะ บ้านของคุณครูพินก็จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไหนเด็กๆมาให้ครูพินดูซิเสร็จยังเอ่ยสวยไหม
โอ้โห สวยจังเลยค่ะครูพิน
ค่ะ นะคะ เมื่อเด็กๆได้บ้านของเราแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนำบ้านของเรานะคะ ระบายสีนะคะ เติมแต่งนะคะ หน้าต่างประตูนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ แล้วนำบ้านหลังนี้นะคะ ไปติดในใบงานที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ
ค่ะสำหรับใครทำไม่ได้หรือทำไม่ทันนะคะ สามารถมาเปิดวิธีการพับในคลิปนี้แล้วก็นำไปพับใหม่จะได้ทำได้และทำทันกันทุกคนนะคะ จะได้เป็นการฝึกสมาธิด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย